มาเจ้า อาหารมังสวิรัติวันนี้ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นเกาหลีเจ้า มาพร้อมกับน้ำจิ้มมังสวิรัติตี้เฮาทำไว้ นี่ เทน้ำจิ้มเข้าไปเลยจ้าทุกคน เฮาทำไว้สองกระปุกนะ จะหมดละ น้ำจิ้มนี่มันจะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด ใส่ให้มันแบบแซ่บๆ ไปเลย เนี่ยเจ้า แล้วก็ต่อด้วย นี่ ตี้ขาดบ่ได้ เต้าหู้ เต้าหู้อบในหม้อทอดไร้น้ำมันทุกคน บอกเลยว่าลำมาก อบกรอบๆ เลย นี่เฮาบ่ได้เอากรอบทั้งสองด้านนะ เอากรอบแค่ด้านเดียว แหมด้านอยากจะกิ๋นแบบนุ่มๆ ลำเต้าหู้นี่ เนี่ย กิ๋นง่ายๆ ไปเลยเจ้า นี่ ผัดนี่ต้องใส่พริกด้วยนะทุกคน มันถึงจะลำ ใส่พริก มันฮ้อน ขออนุญาตวาง นี่ แบบนี้เลย ดู เนาะ กิ๋นกับเต้าหู้ค่ะ วุ้นเส้นเกาหลีมันจะหนึบๆ เนี่ยทุกคน เวลามาผัดนะ เหมาะ ลำ ต้องลองไปเยียะกิ๋นผ่อ ผัดกะหล่ำใส่วุ้นเส้นเกาหลีใส่ไข่ เป๋นมังสวิรัติง่ายๆ เหมาะทุกคน จริงๆ เฮาเอาเต้าหู้ผัดตัวนี้ก็ได้นะ แต่มันจะเป๋นนิ่มๆ นี่ เอาน้ำจิ้มเหียน้อยทุกคน เด็ด ไปลองเยียะกิ๋นดูนะเจ้า สำหรับมื้อนี้ขอไปกิ๋นต่อก่อนเน่อ บ๊ายบายเจ้า